ก็เลยอยากจะบอกเรื่องหนึ่งครับว่าสำหรับผู้ใดที่อยู่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ ที่เฮ็ดจั่งใดกับชีวิตดี อยู่ก็อย่างหวาดผวา กินนอนก็บ่ได้ คอนโดก็ซื้อมาตั้งบักแพงตั้งหลายล้านนะฮะ อยู่ก็อยู่บ่ได้ เหลียวไปเพดานเห็นแต่รอยแตกจั่งซี้ เห็นแต่หน้าพ่อหน้าแม่อยู่บ้าน อยากมาบ้านก็มาบ่ได้ เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะฮะ ก็บ่รู้ว่าสิจั่งใด ผมก็เลยอยากแนะนำตรงนี้ครับว่า ในฐานะที่ผมเคย เคยอยู่กรุงเทพมาก่อนเนาะ ที่ผมหนีมาก่อนนี่ก็คือว่า ผมมาผมก็มีหนี้เด้อครับ ผมก็มีหนี้อยู่เดะ หนี้ก็หลายแสนอยู่นะครับ ผมก็หนีมา ก็มาทยอยขายทรัพย์สินแหน่ ทยอยขายนั่นขายนี่แหน่ ใส่หนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ที่มีอยู่นั่นแหละ ที่บ่จำเป็นก็ขายไปครับ มาตั้งหลักอยู่บ้านเรา บางคนว่าสิมาเฮ็ดหยังล่ะมาอยู่บ้าน นาก็แห้งแล้ง ขายข้าวก็ปีละบ่กี่บาท ขายมันแห้งหนัก ปลูกอ้อยแห้งแล้วเลย ผมอยากจะบอกจั่งซี้ครับว่า ไผอยากมาอยู่บ้าน อย่าสิมาปลูกข้าวเพื่อขายครับ อย่ามาปลูกมันเพื่อขาย อย่ามาเฮ็ดอ้อยเพื่อขาย ผมอยากมาเฮ็ดเป็นสร้างมาแหล่งอาหารครับ มาสร้างเป็นแหล่งอาหาร คือจั่งซี้ล่ะนี่ มีพืชผักสวนครัว มีไม้เลื้อย มีสถานที่ออกกำลังกาย มีบ่อปลา มีบ่อกบ มีเป็ด มีไก่ มีไข่ ไข่ผมก็บ่ได้ซื้อนะครับนี่ มาสร้างแหล่งอาหารกับเจ้าของครับ อยากกินหยังปลูกอันนั้นครับ อยากกินไก่เลี้ยงไก่นะฮะ หมูบ่ต้องเลี้ยงครับ หมูบ่ต้องเลี้ยง ผมเคยเลี้ยงมาแล้ว หมูบ่ต้องเลี้ยง งัวควายบ่ต้องเลี้ยงครับ มันยาก เป็นภาระเจ้าของ เลี้ยงแนวง่ายง่ายครับ ผมลองมาทุกอย่างครับ งัวก็เลี้ยง ควายก็เลี้ยง หมูก็เลี้ยงนะแรกแรก กลายเป็นขี้ข้ามันซื่อซื่อ หาหญ้าให้มันกิน หมูก็ให้รำมันกิน ผมก็เลยมาสรุปได้ของผมคือว่ามาเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบนะครับ ปลูกสวนครัวแค่นั้นนะฮะ กบเราก็บ่ต้องไปยากกับมัน ปล่อยธรรมชาติเลยครับนี่ เนื้อที่หนึ่งไร่ผมปล่อยเลย บ่ให้อาหารครับ ให้ได้แค่สามเดือนแรกนะครับ ไก่คือกัน ไก่ก็คือเอาข้าวเปลือกไว้มันกระสอบหนึ่ง ก็แล้วแต่มันสิกินนะฮะ เป็ดคือกัน กินหอย เป็ดก็กินหอยอยู่นี่แหละนะฮะ กับข้าวเปลือกกระสอบหนึ่ง แล้วแต่มันสิมากินนะฮะ บ่มีคอกครับ ไก่ผมบ่มีคอก เป็ดผมบ่มีคอกนะครับอยู่นี่ กบผมก็บ่มีบ่อนะครับ ปลาก็บ่ให้อาหารครับ ผักบุ้งให้มันกิน เอาฟางลงให้มัน เอาผักบุ้งให้มันกิน มันก็อยู่ได้พี่น้อง ผักจั่งซี้ แค่เดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วจั่งซี้นะครับ สิเอาหยังกับชีวิตล่ะทีนี้ ในเมื่อเรามีแหล่งอาหาร มีอยู่มีกินแล้ว อิหยังก็ง่ายขึ้นครับ บ่ต้องมาตื่นแต่เช้า บ่ต้องนอนหวาดผวาอยู่กรุงเทพ บ่ต้องไปเฮ็ดงาน บ่ต้อง แม่นอยู่ครับเฮ็ดงานได้เงินแม่นอยู่ครับ ได้เงิน มีเงินมีทองมีนั่นมีนี่หลายๆอย่าง กับผมบอกก็หมายถึงว่าสำหรับผู้ใดที่ถึงจุดอิ่มโตแล้วพอแล้วนะครับ ถ้าบ่ได้มีไฟอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ ถ้าไผยังว่ากูพอแล้ว กูมีครบแล้ว หรือว่ากูเบื่อแล้วจั่งซี้ อยากแนะนำครับ มาบ้านเรา เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสุดครับ และผมก็เลยมาเดาคิดว่าอีกบ่กี่เดือนหรือบ่กี่ปีข้างหน้า บ่สามารถรู้ได้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับกรุงเทพ แผ่นดินสิไหวอีกบ่ แล้วหน้าฝนน้ำท่วมกรุงเทพบ่นะครับ สิมีโรคระบาดบ่นะครับ พี่น้องต้องทำใจไว้เด้อครับ เพราะว่ามันยังบ่แน่นอนดอกซุมื้อนี้ อิหยังจะเกิดมันก็ต้องเกิด ฉะนั้น อยากใช้ชีวิตแบบสบายสบายง่ายๆ บ่ร่ำบ่ต้องร่ำต้องรวยดอกครับ ขอแต่มีอยู่มีกิน มีอยู่มีกิน เราก็อยู่ได้แล้ว นี่คือสำหรับคนพอเพียงครับ สำหรับคนแบบธุรกิจอิ่มโต ไผมีที่มีทางอยู่ก็มา มา มาบูรณะครับ มาขุดบ่อเลี้ยงปลา มาสูบน้ำบาดาล หรือไผบ่มีที่ก็มาหาเบิ่งครับ แถวใดก็ได้นะฮะ ไร่สองไร่ก็ว่าไป มาปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่อยู่กับธรรมชาติ โอ้ โคตรสบายพี่น้อง คือผมก็บ่คิดว่าผมสิมาอยู่นาดอก ผมก็ได้ ผมเบื่อเบื่อ เบื่อสังคมในเมือง ก็คือเคยบอกให้ฟังนะครับว่าผมซื้อกระท่อมน้อยตั้งมาหลังหนึ่ง ต้นไม้บ่มีจักต้นนะครับ ผมก็มาลองอยู่เล่นๆเบิ่ง ไปๆมาๆ เอาไปมาติดใจพี่น้อง มันก็เลยอยู่ยาวจนหกเจ็ดปี ห้าหกปีเจ็ดปี จากต้นไม้มีจักต้นตอนนี้เป็นป่าทึบครับ เป็นป่า บักม่วงก็หลาย ผลไม้รากไม้ก็บ่น้อยนะครับ ปลูกคนละต้นสองต้นไปนะฮะ คืออาหารที่ผมใช้เบิ่งล่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้ซื้อครับ ปลาก็บ่ได้ซื้อ ไก่ก็บ่ได้ซื้อ ไข่ก็บ่ได้ซื้อ ไข่นี่เป็นหลักเด้อครับพี่น้อง เลี้ยงไก่ก็ได้ เลี้ยงไก่อย่าไปเลี้ยงไก่ไข่แบบว่าให้หัวอาหารเด้อครับ มันบ่เหลือหยังหัวอาหาร ซ้ำบ่หนำเป็นอันตรายต่อสุขภาพอีก เพราะว่ามันอยู่ในคราบหัวอาหาร เราเลี้ยงไก่บ้านเรานี่แหละครับพี่น้องนี่ หน่วยบ่ใหญ่ดอก นี่หน่วยบ่ใหญ่ แต่ก็คุณค่าทางอาหารหลาย เป็ดคือกัน เป็นโปรตีนจากหอยนะฮะ นี่แหละครับ อยากเว้าให้ฟัง ในฐานะที่ผม <coughs> ประสบการณ์ตรงที่เคยอยู่มานะครับ ก็มาลองเบิ่งครับ มาลองเบิ่ง อันนี้มันขึ้นอยู่กับความมักเรานำแหน่แหละนะครับ ขึ้นอยู่ความมักของส่วนบุคคล มักคนเราบอกมักบ่คือกันครับ บางคนมักโก้มักหรูมักหยังก็ว่ากันไป บางคนมักเรียบง่ายก็นั่นไปนะครับ คนเรามักเวอร์กัน แต่อยากจะบอกว่านี่คือหนึ่งทางเลือกครับ สำหรับชีวิตแบบง่ายๆบ่ต้องมาวุ่นวายในเมืองบ่ต้องหาเงิน ตื่นแต่เช้าเลิกงานแต่ดึกนะครับ กลับมามาห้องก็มากินแต่มาม่าปลากระป๋องจั่งซี้ ไปกินอาหารที่เต็มไปด้วยสารเคมีนะครับอยู่กรุงเทพ หาเงินได้หลายๆสุดท้ายก็เป็นโรคนั้นโรคนี้สารพัด มาหลอกมะเร็งความดันเบาหวาน สารพัดโรคตามมาครับ มาในคาบหัวอาหาร มาในคาบอาหารนะฮะ มาในคาบอาหารที่เรากินนี่แหละ คนเป็นโรคนั้นโรคนี้เกิดจากหยัง ปากเขาครับ จากปากเขานี่แหละกินเข้าไปนะฮะ กินผักสด ที่เต็มไปด้วยสารเคมี กินปลาเต็มไปด้วยฮอร์โมน เต็มไปด้วยสารพัด ไก่เร่งโตหมูเร่งโตนะฮะ อยู่แค่นั้นแหละอยู่กรุงเทพ โดยเฉพาะร้านอาหารนะครับ ในฐานะผมเคยอยู่ร้านอาหารมาก่อนนี่ บอกได้เลยครับว่า อาหารแต่ละอย่างนี่ โอ้โฮ ผงชูรสบ่ต้องพูดถึงครับ ผมใส่ตั้งแต่น้ำซุป หมัก ตอนผัดก็ใส่อีกนะครับ สามรอบเลย บ่แซ่บสิไปไสล่ะ สังเกตเบิ่งโลดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเกาเหลาร้านหยังหั้นน่ะ ซดน้ำจนแบบ โอ้โฮ จนบ่เหลือฮอดถ้วย ขับรถมาปุ๊บ โอ้ย หิวน้ำบัดนี้ นั่นแหละแม่นแล้วนะฮะ อ่ะ แค่นี้พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ออกกำลังอีกจักรอบหนึ่งนะฮะ ก็สิประมาณนี้ อ่ะ ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ